สวัสดีครับบ่าวเกียง channel มาแล้วครับผมมาพี่น้อง วันนี้ได้อ่อมเนื้อใส่ผักชีลาวหอมๆแล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึกทอดพี่น้อง ไส้กรอกอีสาน ของฝากจากโคราชเลยพี่น้องเด้อ ไอ้น้องชายมาฝากกินกับพริกนี่พี่น้องพริกแล้วก็มี ผักกาดแตงมีมะเขือ มาแซ่บๆกันเลย มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆง่ายๆพี่น้องวันนี้ เฮ็ดเอง อืม อืม นัว อืมเนื้อล้วน อืมครับ เปรี้ยวกำลังดี แบ่ง โกโก้ไปน้องหมา อืม พอดีนะ เข้ากันเข้ากัน กับพริกเขียว อืม เอาสองห่อใกล้หมดแล้ว อืม แบ่งมากิน ครัว อืมเผ็ดดูด้วยพี่น้อง พริกอันนี้ก็ได้ อืม เผ็ดขึ้นมาเริ่มเผ็ด เอาเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆเลยวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมบอกเสียงนะพี่น้องวันนี้เอาแนวบ้านๆพี่น้องแซ่บๆอ่อมเนื้อไส้กรอกอีสาน